ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะวันนี้ก็ มากับสยามคูโบต้านะวันนี้จะล่องเรือนะที่พัทยานะนู่นนะ เรือจอด ที่จอดเรียงรายอยู่นั่นฮะเราจะขึ้นตรงนั้นนะ วันนี้เราก็มานอนที่นี่นะที่ โอเชียนมารีนานะด้านหลังผมเนี่ยนะเนี่ย นะครับ นี่ก็กำลังจะเดินนะ นี่ครับเราก็กำลังเดินอยู่นะกำลังจะลงเรือแล้วนะ นี่นะครับเรือนี่จอดเรียงรายเลยนะ นี่นะเยอะมากนะ นี่นะ เป็นเรือยอชต์ลำโน้นนะ ก็ เป็นครั้งแรกที่นั่งเรือยอชต์ของพัทยานะปกติกันมาเราจะนั่ง เรือพรินเซสนะฮะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าลังกาวีนะฮะ ก็ญี่ปุ่นก็เคยนะในทะเลสาบญี่ปุ่นก็เคยล่องแต่ว่าที่พัทยานี่จะเป็นครั้งแรกนะ เรือทั้งหมดที่จอดเรียงรายเนี่ยนะเป็นของโรงเรียน โอเชียนมารีนานะ นี่นะ นี่นะโอเชียนมารีนาอยู่นี่นะ นี่คณะของเราที่มากับบริษัทสยามคูโบต้า นะ เมื่อกลางวันเราก็ ไปดูโรงงานนะ ไปดูโรงงานแล้วก็มีการแถลงข่าวผลประกอบการของบริษัทสยามคูโบต้าตอนนี้ก็ ตอนเย็นก็ล่องเรือนะนู่นนะดูนะ เรือจอดเรียงรายแล้วนะ ขึ้นมาปุ๊บ ก็ เรือก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะ ก็มาเนี่ย ได้อยู่นี่นะ เราจะขึ้นข้างบนดีกว่าครับ อันนี้เป็นห้อง VIP ห้องแอร์นะอันนี้เป็นห้องแอร์ ตอนนี้เราจะขึ้นดาดฟ้านะ ดาดฟ้าของเรือนะ นี่นะ เรือก็เริ่มออกแล้วนะ นี่เป็นด้านหน้าดีกว่านะ นี่นะ ที่นี่ โน่นะ นี่คือบรรยากาศในการล่องเรือยอชต์ของโรงแรม โอเชียนมารีนานะพัทยานะ นี่ฮะมีแต่เรือกับเรือนะ นี่คือนายกสมาคม นี่นายกสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยนะโต้งนะจากไทยพีบีเอสนะ เป็นไงบรรยากาศเป็นไงฮะคุณโต้ง
บรรยากาศกำลังดีครับ ไม่ร้อนมากครับวันนี้ ตอนนี้ จะ5 โมงแล้วแต่ว่าอากาศ มี ลมค่อนข้างที่จะเย็นนะไม่ใช่ลมร้อนนะ
นี่ก็คือ
เดี๋ยวสัก6 โมงน่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศดีครับ ครั้งแรกที่ได้นั่งเรือยอชต์วันนี้ ปกตินั่งแต่เรือหางยาวนะ
เหมือนกันนี่ก็เป็นการันตีว่าเคยนั่งครั้งแรกเรือยอชต์ที่พัทยานะนู่นสื่อมวลชนอยู่ข้างบนนู่นนะ สื่อมวลชนสายเกษตรนะแล้วก็มีสายเศรษฐกิจส่วนหนึ่งนะ นี่ฮะ เวิร์กนี้มีแต่เรือกับเรือนะ แล้วก็ล่องเรือแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะ ด้านหน้านี่จะมีดนตรีนะ แต่ถ้าตรงนี้นะเราสามารถจะดูน้ำได้ข้างล่างนี่นะนี่นะเป็นตะข่ายนะ นี่นะ ลำนู้นใหญ่มากนะ เรือลำใหญ่นะ กับ ใหญ่นะเรา สู่ทะเลนะนี่นะ ลมแรงมากนะ ด้านหลังนี่ก็สินค้าอยู่นะเนี่ย ครับตอนนี้ก็ลมแรงนะเรือก็ สู่ทะเลแล้วนะนี่นะ ด้านหลังก็มีทะเลนะ นี่นะข้างนี้ก็เป็น ท่าเรือนะ นี่นะดู สื่อมวลชนก็อยู่ตรงนั้นนะบนเรือนะ ยาวกันอยู่นะ นี่คือบรรยากาศอีกครั้งนะที่สยามคูโบต้าพาสื่อมวลชนสายเกษตรและสายเศรษฐกิจมาที่ ล่องเรือ ที่พัทยานะครับ